คือเป็นคริสตัลคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนตัวแหวนชาเม่ใช่แล้วค่ะดีมากๆตัวนี้เลยเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจน type 2. 2เหมาะสำหรับคนที่อยากบำรุงสุขภาพค่ะ uh huh. สามารถที่จะผสมเครื่องดื่มอะไรก็ได้ใช่ถ้าสำหรับตูนจะกินผสมน้ำสม้ำสมคันใช่ไหมคะซองหนึ่งพอตอนเย็นก็จะกินผสมน้ำเปล่าอีกซองหนึ่งเท uh huh. ่ากับว่าตูนกินวันละสองซองเลยคือเอาอย่างนี้ถ้าเชียร์พูดเนี่ย อาจจะไม่เชื่อในผิวหนังหน้าของเชียดูหนังหน้าการ์ตูนดีกว่านะเพราะตูนคือหน้าใสมากไม่เธอก็ใสนะนี่ขนาดไม่ค่อยแต่งหน้านะเนี่ยนี่ขนาดยิวยโยแล้วยังแบบหน้าเด้งเลยเราเด้พี่ค่ะพี่ขำดังไปด่าขำกล้องกล้องขล้องย่อยอ่แต่ว่าคือคอลลาเจนอะค่ะมันจะช่วยเรื่อง ผิวความอ่อนเยาวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ล่าสุดเนี่ยคลาเจนตัวใหม่ของเรา<ช>คือช่วยเรื่องบำรุงเรื่องกระดูกเรื่องข้อต่อด้วยใช่เพราะอย่างแม่นี่นะคะโปรโมชั่นสำหรับชาแมคคริสตัลคลาเจนตัวนี้นะคะซองแบบน,นี้มี30สซองนะคะแล้วก็ปกติ890เหลือเป็น7จ9บาทบ้าโบม,มาก ขนานี้นะคะค่ะซีไปที่ช่องทางน,นะคะจัดจำหน่ายนะคะที่ชั้นทำทั่วประเทศโดมิ่งจะเอ่อตัวแทนจำหน่ายนะคะรีบนะคะเพราะว่าราคาเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆ